ในปี 1948 อากิโอะ โมริตะ และมาซารุ อิบุกะ ได้ร่วมกันก่อตั้งบริษัทโตเกียวเทเลคอมมูนิเคชั่นเอนจิเนียริ่งคอร์ปอเรชั่น และในปี 1958 ก็เปลี่ยนชื่อของบริษัทมาเป็นโซนี่อย่างที่ทุกคนรู้จัก PlayStation 1 ถูกวางขายครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 3 ธันวาคม ปี 1994 และในสหรัฐอเมริกาในวันที่ 1 กันยายน ค.ศ. 1995 ยอดขายทั้งหมด 102.49 ล้านเครื่อง เกมที่น่าจดจำ Winning Evolution Front Mission 3 Tekken 3 PlayStation 2 วางขายครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น 4 มีนาคม ปี 2000 และในสหรัฐอเมริกา 26 ตุลาคม ปี 2000 ยอดขายทั้งหมด 143.8 ล้านเครื่อง เกมที่น่าจดจำ God of War 2 GTA San GTA Vice City PlayStation 3 วางขายครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2006 และในสหรัฐอเมริกาวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2006 ยอดขายทั้งหมด 37.5 ล้านเครื่อง เกมที่น่าจดจำ God of War 3 Grand Theft Auto V The Last of Us PlayStation 4 วางขายครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกาวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2013 และในประเทศญี่ปุ่น 22 กุมภาพันธ์ ปี 2014 ยอดขายทั้งหมด 25.3 ล้านเครื่อง เกมที่น่าเล่น Mortal Kombat 11 PES 2020 Uncharted 4 PlayStation 5 วางจำหน่ายทั่วโลก 19 พฤศจิกายนนี้ PS5 จะมี 2 รุ่นคือ 1 รุ่น Standard Edition 2 รุ่น Digital Edition รุ่น Standard ราคาอยู่ที่ประมาณ 15,700 บาท และรุ่นดิจิตอลราคาอยู่ที่ประมาณ 13,200 บาท 2 รุ่นนี้ต่างกันอยู่ว่ารุ่นดิจิตอลจะไม่สามารถใส่แผ่นเกมได้
Marvel Spider-Man Miles Morales Horizon Forbidden West Demon's Souls Ratchet and Clank Rift Apart Gran Turismo 7
สเปคของเครื่องเล่นเกม PlayStation 5 ข้อดีข้อเสียของเครื่องเล่นเกม PlayStation ข้อดี ป้องกันโปรแกรมโกง มีเกม Exclusive ไม่ต้องอัปเกรดมากเท่า PC ข้อเสีย สเปคไม่เทียบเท่า PC ผู้เล่น PC ปรับตัวยาก ลูกเล่นน้อยกว่า PC